เวลาที่สุดก็ได้มาถึงแล้วสินะ ผมจะได้แบบสารภาพความรู้สึกแท้จริงของผมให้กับโอยาบิฮิเมะ รู้เลยว่าจะต้องแบบว่าเก็บขนาดไหนนี่ผมมีความรู้สึกว่าเธอจะมาเร็วซะอีกนะ ก็เลยแบบว่ามา40นาทีทีหลัง แต่ว่าเร็วไปหรือเปล่านะ ผมน่าจะเป็นแบบว่าคนที่รอแทนที่แบบว่าจะทำให้เธอรอนะ เดี๋ยวนะ30นาทีผ่านไปแล้ว แล้วเธอยังไม่มาเลยนะเนี่ย ก็เวลาเยอะแยะนะก่อนที่แบบพวกเราจะได้พบกันน่ะ เอ๊ะ ผมนึกว่ามั่นใจแล้วว่าเธอน่าจะมาถึงแล้วนี่ใช่ไหมฮะ ผมสีแดงๆที่มัดผมเอวไว้อยู่ตรงนั้นตรงข้างหินนั่น
あの
เอิม
親指姫？
โอยาบิฮิเมะ <laughs> ชอบที่แคไปเยอะ
いきなりびっくりするじゃない。声かけるならかけるって言ってよね。
โถ่ยตกใจหมดเลยเนี่ย ทั้งหน้าทั้งตะโกนก็บอกกันด้วยสิเฮ้ย เอโต
何をしてたの？
ทำอะไรอยู่นะ
時間に遅れないように早めに来たら、それより早くあんたが来ていたの。なんでこんなに早く来るのよ。
ก็แต่ว่าฉันมาเร็วนะ แต่ว่านายดันมาเร็วกว่าฉันอีกอะโถ่เอ้ยทำไมนายถึงได้มาเร็วขนาดนี้น่ะ
おかげで、なんとなく気まずくて出て行きづらくなっちゃったでしょ。
เพราะนายมาเร็วกว่าฉันเนี่ยฉันก็เลยรู้สึกแบบว่ารู้สึกกังวลอึดอัดยังไม่รู้สิ
ごめんごめん。
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
君はしっかりしてるから早く来ると思って。待たせないように僕も早めに来たんだ。
แบบว่าผมรู้แล้วว่าโอโยฮิเมะนี่จะมาเร็วนะเพราะนี่ก็คือก็เลยไม่อยากให้รอก็เลยแบบว่าต้องมาแซงหน้าก่อนน่ะ เอ๊ะ
何よ、
อะไรกันเล่า
私のためだったの？
ทำเพื่อฉันเหรอเนี่ย
余計な気遣いなんだから。
นี่ไม่ต้องแบบว่าขนาดนั้นก็ได้นี่
まあ、そういうことなら仕方ないわね。
เออเอาเถอะยังไงก็ช่วยไม่ได้นะ
それでこんなところに呼び出して何の用なのよ。
แล้วอุตส่าห์เรียกมานี่มีเรื่องอะไรอยากคุยงั้นเหรอ
少し散歩がてら話がしたくて。いいかな？
ผมอยากจะแบบว่าคุยไปเดินไปนะโอเคเปล่าล่ะ เออ
話？
คุยเหรอ
別にいいけど。
เออก็ได้อยู่นะ เอ๊ะ ทำไมโอเยบิฮิเมะถึงทำตัวแปลกๆไปล่ะนี่ผมจินตนาการไปเองหรือเปล่านะ
足元、砂で歩きにくいけど大丈夫？
แต่ว่าทรายมันเข้ารองเท้าหมดแล้วน่ะเป็นไรหรือเปล่าน่ะ
あ、ええ。
อาอ๋อ
平気よ。
เออสบาย
海がすごいいい感じだし。
ทะเลแต่ว่าสุดยอดไปเลยนะอืม
うん。
วัด เธอทำตัวแปลกๆนะเนี่ยนะอยากรู้จังเลยว่ามีอะไรหรือเปล่าน่ะ
ね
นี่
え、もしかして緊張してる？
หรือว่าเธอ กำลังกังวลงั้นเหรอ เอ๊ะ
何よそれ。
อะไรกันเล่า
誰があんた相手に緊張しなきゃなんないのよ。
ใครมันจะไปกังวลประหม่าของนายวะ เออยืนยันได้เลยเนี่ยแต่ว่าผมเองก็ต้องเริ่มแล้วสินะจากตรงนี้
私は
เอิมแต่
別に普通で。
ฉันสบายดีเอ้ย
ああ、もう、
อ้ายเหนือ
用件があるんならさっさと言いなさい。
ถ้ามีอะไรอยากจะพูดแล้วก็พูดมาเลยสิ
え？
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เธอฆ่าที่ผมพูดอะไรกันเหรอจริงดิ บ้าเอ้ยสิทำไงดีอะเนี่ยมือผมนี่ก็เหงื่อตกแล้วสิ แต่ว่าถ้าเกิดเธออยากได้แบบคำสารภาพแล้วก็ถ้างั้นก็ผมจะสารภาพให้ดูเอาเลย
僕は
ผม
親指姫が好きだ。
รักโอยาฮิบิฮิเนะนะ เออ
最初は嫌われているのかなって思ってた。
ตอนแรกคิดว่าคุณจะเกลียดผมนะ
でも妹たちや周りの人を気遣う様子を見て、優しい子なんだって分かったんだ。
แต่ว่าพอได้เห็นแล้วว่าโอยาบิฮิเมะนี่คอยดูแลน้องสาวเป็นยังไงนี่ก็ทำให้ผมได้รู้ตัว
実を言うと、僕にもあんな風に接してほしいなって羨ましく思ったりもしたな。
แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ผมคิดเริ่มที่คิดว่าคุณเองก็จะให้ความรักแบบเดียวกันกับผมน่ะ <chuckles> ซุนออก
でも君は
แต่ว่า
少し素直じゃないだけで、
ถึงแม้เธอจะไม่ตรงกับใจก็เถอะ
僕にもいろいろ気を使ってくれていることに少しずつ気づいていって。
แต่ว่าผมก็รู้ตลอดว่าคุณอายาบิฮิเมะนี่คอยหนุนหลังผมตลอด
そうしたら、君が他の人に甘えているところを見たことがないってことにも気がついたんだ。
แล้วก็ผมก็ได้สังเกตรู้ว่าคุณมักจะชอบรับมืออะไรกับตัวคุณมักจะชอบรับมือด้วยตัวคนเดียวตลอด
うん。
誰にも甘えずに気を張っている君を見ているうちに、何か力になれないかなって思うようになった。
บางทีก็ฝืนตัวเองเพื่อพยายามงานหนักๆผมก็รู้สึกกังวลเหมือนกันนะว่าผมจะแบบว่าแบกรับแบบนั้นยังไงดี
なんでそんな風に思うんだろうって考えたら、
หลังจากที่แบบลองคิดไปคิดมาแล้ว
あ、君のことが好きなんだって自覚できたんだ。
ผมก็เริ่มรู้สึกตัวว่าผมรู้สึกรักคุณ
うん。
อืม
あんたも物好きね。っていうか、ド M ね。私みたいに悪態つきまくるやつが好きだなんて。
นายนี่มันแปลกคนจริงเลยเนี่ยเฮ้อหรือว่าพวกเอ็มกันแน่เนี่ยไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะชอบแบบว่าคนปากจัดอย่างฉันน่ะ
<laughs>
<chuckles>
それで君を好きになれたなら、僕は別にいいけどね。
ถ้าแบบว่านั่นเป็นสิ่งที่ความรู้สึกผมต้องการแล้วก็ผมก็ปล่อยมันไปแล้วกัน
やっぱりあんたって変なやつだわ。
เออว่ายังไงนายก็แปลกคนจริง
うん。
嘘。ごめん。
ฉันโกหกขอโทษนะ
私もいい加減素直にならなきゃね。
ตอนนี้ก็ควรที่จะแบบว่าพูดตรงๆกับนายสินะ
あんたと離れ離れになっていた間、
ตอนที่พวกเราถูกแยกกันน่ะ
絶望しないでいられたのはあんたのおかげだったわ。
ฉันน่ะผ่านพ้นมาได้ก็เพราะว่านายนะ
僕も？
ผมเหรอ
あんたのことをふと思い出すと、希望が湧いてくる気がして。うん。
ทุกครั้งที่นึกถึงนายฉันรู้สึกว่ามีความหวังน่ะ
心が楽になったの。
อืม มันรู้สึกว่ามันให้กำลังใจฉันยังไงไม่รู้สิ
ジャック。
แจ็ค
私もあんたが好きよ。
ฉันเองก็รักนายนะ
多分。
คิดว่า
多分は余計だよ。
คิดว่าอะไรเล่า
でも、
ขอบคุณนะ
ありがとう。
<laughs> ปืน เอ๊ะ อยู่ๆก็โอเจบีเบก็เอาหัวมาลูบหน้าอกผมเฉยเลย <laughs> เขินแหละเงงๆๆๆถูไปถูไถ
あの、
เอ่อ
それじゃあ顔が見えないよ。
แบบนี้นี่ผมก็ไม่เห็นหน้าสิ
見えないようにしてるんでしょ。
ก็ทำให้ไม่เห็นยังไงเล่า
こんな両思いとか
<laughs> กำลังเขินป่องอยู่
正直嬉しすぎて胸がいっぱいで、
ไม่คิดว่าพวกเราจะมีความรู้สึกเหมือนกันน่ะเอาจริงๆนะ
どんな顔すればいいのか全然わかんないの。
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะรับมือกับความรู้สึกที่ยินดีและเติมเต็มยังไงดีเนี่ย
もう
อืม
しばらくの間こうしていなさい。
ยังไงซะขอให้ฉันอยู่ตรงนี้สักพักเถอะ เออฉันชอบนะที่เธอเป็นแบบนี้น่ะ เธอควรจะแบบว่า enjoy กับช่วงเวลานี้นะ enjoy เถอะ ผมดีใจจริงๆนะที่ผมแบบว่าได้บอกความรู้สึกไปน่ะ ผมรักเธอนะโอเจบิฮิเมะ
しつこいわよ、ジャック。
โหดร้ายจริงเลยนะแจ็ค
そういう君こそ頑固じゃない、親指姫。
โอ้ย นี่เรียกผมว่าดื้อด้านแล้วเหรอเนี่ยฮะโอเจบิฮิเมะ ทะเลสีคราม และพื้นทรายสีขาว แล้วก็พระอาทิตย์สีเหลือง พวกเราเตรียมการสำหรับการเดทที่สมบูรณ์แบบนะ แต่ว่าโอจิบิเมะกับผมนี่ก็แทบจะไม่ทำอะไรเลยเป็นเวลา 20 นาทีแล้วเนี่ย เหตุผลนั่นก็เพราะว่าโอจิบิเมะเอาแต่แบบว่าพันผ้าเตี่ยวของเธอแล้วก็ไม่ยอมถอน แล้วก็ยังไม่ยอมถอนให้เห็นชุดว่ายน้ำสักทีน่ะ โถ่เอ้ย ผมอยากจะแบบว่าใช้เวลาร่วมกันในชายหาดแล้วเนี่ย
水着なんてほぼ下着じゃない。そんな格好するなんてハレンチだわ。無理よ無理。
อย่างนี้มันก็ไม่แตกต่างจากแบบว่าใส่ชุดชั้นในเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย โถ่เอ้ย ไม่อยากเห็นในภาพเปลือยเปล่านะ ไม่มีทางอะ
海に来たら誰でも水着を着るのは普通だよ。
แต่ว่าที่ชายหาดใครๆก็ใส่ชุดว่ายน้ำกันมาทั้งนั้นแหละนะ
いい加減観念したら？
แต่ว่าพอทีเถอะนะ
そこまでして私の水着姿を見たいなんて、あんた変態じゃない？
อยากเห็นชุดว่ายน้ำของฉันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย นายนี่โรคจิตจริงเลย เฮนไต
そんなことないって。
ไม่ใช่ซะหน่อยนะ
むしろ。
แต่อย่างว่าน่ะ ผมคิดว่าเอาผ้ามาปิดอย่างนี้นี่มันให้จินตนาการเยอะกว่านะซึ่งผมชอบแบบนั้นมากกว่านะอ้าว <laughs> แหม โอ้ พอแบบอื้อฮือพูดจริงๆนะ พอแบบได้สารภาพรักอะไรแล้วนี่คือแบบว่าอื้อฮือสัญชาตญาณความเป็นลูกผู้ชายนี่คือมันนะเออ <chuckles> มันแบบตรงๆนะเออ แต่ว่าผมจะบอกเธอไม่ได้เด็ดขาดไม่งั้นคือผมจะเรียกไม่งั้นนี่คือเธอจะเรียกผมว่าโรคจิตไปตลอดกาลแน่ๆเลยหุบปากไว้ดีกว่า
とにかく
เกิดยังไงก็ตามเถอะ
海に入るならどのみちタオルは取らないと。
ถ้าอยากจะแบบว่าสนุก
それとも海に入らなくてもいいの？
ถ้าอยากจะแบบว่าสนุกกับชายหาดแล้วก็นะถอดผ้าออกมาเถอะน่าเร็วเข้า
う
เออ
うん、それは嫌。
ไม่เอาอะ
海で遊ぶのは楽しみだったのよね。
แต่ก็ตั้งตารอที่แบบจะได้เห็นชายหาดอยู่เหมือนกันนะ
仕方ないわね。
ช่วยไม่ได้นะ
それなら、海の中でだけ水着になるわ。
แต่ว่าตอนลงไปในทะเลชายหาดเท่านั้นนะเดี๋ยวฉันถอด
海の中でだけ？
แค่ที่ชายหาดเหรอ
ここから海までタオルはどうするの？
แล้วผ้านั่นเธอทำอะไรอะ
ジャックが目をつぶって、私が海まで連れて行ってあげるわ。
แจ็คก็ปิดตา
それで万事解決よ。
เดี๋ยวฉันก็พาไปลงน้ำให้น่ะแค่นั้นน่ะจบแล้ว
変な解決の仕方。
เฮ้ยเป็นวิธีที่แปลกจริงเลย
文句言わないの。
หยุดบ่นได้แล้วน่ะ
じゃあ、タオル取るから、
ถ้างั้น
あんたは目をつぶってて。
เดี๋ยวถอดผ้าเช็ดตัวเดี๋ยวถอดผ้าเตี่ยวแล้วนะเดี๋ยวถอดผ้าเช็ดตัวแล้วนี่คือปิดตาซะ
はいはい、
ครับครับโยไก
了解。目をつぶったよ。
ปิดตาแล้วนะโอเคไหม
これでいい？
ええ、
อ่ะ
私もタオルを取ったわ。それじゃあ手をつないで。
ถอดผ้าเช็ดตัวเรียบร้อยแล้วจับมือฉันไว้ล่ะน้องเขินนะร่างกายอันเซ็กซี่งดงามโลลิ เออมือเธอช่างนุ่มจริงๆเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยที่เราได้จับมือกันน่ะ
じゃあ歩くわよ。
งั้น
1、2、
ไปแล้วนะ
1、2。
หนึ่งสองหนึ่งสอง เออ
目が見えないと歩くだけでも怖いな。
เดินไปโดยมองไม่เห็นอะไรนี่น่ากลัวนะ
私が手をつないでるんだから転ばないわよ。
ฉันจับมือแล้วเพราะงั้นไม่ลื่นหรอกนะ
ほら、その調子。
อ่ะ
もうすぐ海に到着よ。
เกือบถึงน้ำแล้วนะ เออ
冷たっ。
หนาวจัง
<laughs> もう目を開けてもいいわよ。
อ้าวเปิดตาได้เลย
海に入っちゃえば、水着もあんまり恥ずかしくないものね。
พออยู่ในน้ำแล้วนี่ใส่ชุดว่ายน้ำมานี่ก็ไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะ อ๋อนี่ไงล่ะน่ารักกว่าที่ผมจินตนาการไว้อีกนะเนี่ย ผมแทบจะมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยที่แบบว่าชุดว่ายน้ำของเธออยู่ใต้น้ำแต่ว่าก็โอเคเหมือนกันนะเนี่ยบางทีผมก็เข้าใจเธอเหมือนกันนะ
ジロジロ見てどうしたのよ。
จ้องกันขนาดนั้นน่ะมีอะไรเหรอ
あ、
อ๋อ แต่ว่า
君と手をつないだのって何気に初めてだったなって思ったんだ。
เพิ่งรู้เนี่ยแบบนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้จับมือกันน่ะ
ちょっと嬉しくて。
แต่ว่ารู้สึกปลาบปลื้มอะ
何
แต่
言ってるの。
พูดอะไรออกมาน่ะ
手をつなぐなんて別に普通でしょ。
แค่จับมือกันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
付き合いるんだから。
เราเดทกันนี่
もう、こんな話はおしまい。
โอ้ยหยุดคุยเรื่องนี้เถอะนะ
あ、やったな。
ยัดตานะ
お返しだ。
เอาคืน
何よ、
อะไรกันเล่าอยากเอาเหรอเอ้ย
やる気？
<laughs> こっちからも行くぞ。
เล่นน้ำกัน เอาไปเลยคราวนี้คลื่นลูกใหญ่นะ ฮะสนุกจริงๆเลย เฮ้ยคาซีมาแล้วเว้ย
<sighs> 思ったより熱中しすぎちゃったわ。
โอ้โห หมีตื่น ซุนเดเระ and โดริ เบสแมสโอ้โหแต่แบบเจ็ดเด้ชุดน่ารักอะเนี่ยโอ้โหแล้วพอแบบมันมีแบบ เป็นน้ำไหลไปด้วยนี่รู้สึกแบบมีความเอโรปอยนิดนึงนะเนี่ย เออ
でも楽しかったね。
แต่อย่างว่านะสนุกจริง
そうね。
น่าสินะ
海がこんなに楽しいものだったなんて知らなかったわ。
ใครจะไปรู้เนี่ยว่ามาที่ทะเลนี่จะสนุกขนาดนี้นะ
ま、あんたと一緒に来たからっていうのもあるのかもね。
บางทีเป็นเพราะได้อยู่กับนายด้วยละมั้งนะ ผมรู้เนี่ยว่า นั่นเป็นแต่สิ่งที่โอโยบีออกพูดออกมาแต่ไม่คาดคิดเนี่ยแต่ว่าเธอแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจอีกต่อไปแล้วนะ เธอไม่แต่จะน่ารักกว่าที่ผมคาดคิดไว้ด้วยเนี่ยแต่อย่างว่าแหละเธอคงโกรธแน่ถ้าเกิดผมบอกเธอไปน่ะ
ん？
ฮะ
何よ？
อะไรเล่า เอโต
その水着似合ってるね。
ชุดนั่นนี่
かわいいよ。
ชุดว่ายน้ำนั่นนี่น่ารักมากเลยนะผมชอบจริง เออ
あんたそんなこと考えてたの？スケベ変態！
แต่นั่นคือที่นายคิดมาโดยตลอดเลยเนี่ยแกไปเฮนไตเฮ้ยแม่งเลยประโยคหลัก
<laughs>
<laughs>
ひどいな。
โหดร้ายจังเลยนะ
だって好きな子の水着姿なんだよ。見られて嬉しいに決まってるよ。
ก็แบบว่าเป็นชุดว่ายน้ำที่แบบว่าแฟนผมใส่ทั้งทีเลยนี่นะแน่นอนสิผมต้องบอกตรงๆเนี่ย
あんた、付き合うようになってから欲望に忠実になったんじゃない？
นี่นายนี่รู้สึกว่าพักหลังมานี้นี่นายจะแสดงความอยากออกมามากกว่าตอนที่เราเดทกันอย่างนั้นเนี่ย
別に嫌じゃないのが尺に障るけど。
ก็ไม่ใช่ว่าเกลียดนะแต่ก็ช่วยไม่ได้นะ
まあ、
อ่า
あんたに見られるなら悪くないっていうか。
ก็ได้นายจ้องแบบนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกนะ
親指姫、
โอเคเม
また一緒にデートしようね。
ไว้มาเดทกันอีกนะ
海以外にもいろんなところに行こう。
มาเดทกันที่ชายหาดทำเรื่องสนุกๆกันน่ะ
うん。
อ๋อ ช่วยไม่ได้นะ
仕方ないわね。あんたがそう言うなら、
ถ้านายจะดื้อด้านขนาดนั้นก็งั้นก็เอาแล้วกัน
付き合ってあげる。
ไม่กี่ปีผ่านไปหมู่บ้านก็เริ่มมาโอเค <laughs> เหมือนเดิม
何よここ。教会？
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยโบสถ์เหรอ
ずいぶん傷んでるわね。
ดูทิ้งร้างไปไม่รู้สิ
ジャックのやつ、
เจ้าแจ็คเนี่ยนะ
私をこんなところに呼びつけてどういうつもりかしら。
เรียกฉันมาที่นี่นี่ ที่จะทำอะไรกันแน่เนี่ย
早着替えの達人見参。
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเปลี่ยนมาแล้ว
同じく助手です。
แล้วก็ผู้ช่วยของเธอค่ะ
え？
เอ๊ะ
なんであんたたちがここに？
ทำไมพวกเธอสองคนอยู่ที่นี่อ่ะ
っていうか、早着替えって？
แต่อย่างว่าแหละ เปลี่ยนไวนี่อะไรนะ
目隠しいきます。
เดี๋ยวปิดตาให้นะคะ
いきなり何なのよ！
แต่อยู่ๆทำอะไรน่ะ
暴れないでくれ。
เอ้ยอยู่นิ่งๆสิ
せっかくの力作が破れてしまうだろう。
อุตส่าห์ทำขึ้นมาอยู่ก็ขาซะหรอก
お着替えお着替えっと。
เปลี่ยนชุดนะเปลี่ยนชุด
よくわかんないけど、
ฉันไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น
あんたたち早着替えの達人とか言ってたくせに段取り悪くない？
แต่อย่างว่าแหละ ไอ้เรื่องที่แบบความเร็วที่ฉันคิดไว้นี่มันต่างจากที่ฉันคิดเลยนี่หว่า
突っ込むところはそこなのか。
แบบคิดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
よし、完璧だ。
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว
我ながらいい出来だな。
แต่ดูหมอมันมากเลยนะเนี่ย
親指ちゃん、素敵だよ。
โอยายุบิจังงดงามมากเลย
すごい。
สุดยอดเลย
確かに凝ったドレスね。でも、
เป็นชุดเดรสที่สุดยอดจริงเลยนะ
なんで私にこれを？
แต่ว่าทำไมถึงให้ฉันใส่ชุดนี้ล่ะ
それはあいつから聞いてくれ。
เรื่องนั้นน่ะถามหมอนั่นดีกว่านะ
あいつ？
หมอนั่น
それじゃあ、私たちはこれで失礼します。
ถ้าอย่างนั้นก็พวกเราขอตัวก่อนนะ
いや、
เจ้า
親指姫。
โอยาบิฮิเมะ
あら、
อาร่ะ
見慣れない格好してるわね。こんなところに呼び出して、いきなり着替えさせるなんて、どういうつもりよ。
แหมอยู่ๆนี่ก็ใส่ชุดแปลกมาเลยเนี่ย แต่ว่าทำไมอยู่ๆถึงกระทันหันแบบนี้ล่ะ นี่มันหมายความว่ายังไงกันน่ะ
うん。
อืม
驚かせてごめん。
ขอโทษนะที่ทำให้ตกใจ
でも来てくれてありがとう。
แต่ว่าขอบคุณมากเลยนะที่เธอมา
すごく綺麗だよ、親指姫。いつもと雰囲気が違って
สวยมากเลยนะโอยาบิฮิเมะ
見とれちゃったな。
แล้วก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งเธอน่ะน่ารักกว่าที่ผมจินตนาการไว้อีก
ふん。その称賛は素直に受け取っておくわ。
ขอรับคำชมที่ตรงซื่อตรงขนาดนั้นแล้วกัน
もう君と出会ってからだいぶ経つんだね。
นานแค่ไหนแล้วที่พวกเราได้คบกันน่ะ
初めて会った時のこと覚えてる？
จำแบบเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนนั้นได้ไหมตั้งแต่แรกเลย
確か、三姉妹の末っ子扱いされたわね。私の見た目じゃ仕方ないけど。
ถ้าจำไม่ผิด นายมองฉันนี่เป็นคนน้องสุดสินะ ก็ไม่ใช่ว่าจะได้โทษนายได้หรอกนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยจำได้เลยแม่งจะตันหน้าเข้าให้แล้ว
ごめん。
ขอโทษด้วย
あの時は怒らせちゃったよね。
ตอนนั้นนี่ก็รู้อยู่ว่าทำให้เธอโกรธน่ะ
その後もいつもツンツンした態度で。
แต่ว่าไม่ปล่อยให้ผมลืมด้วยสิ
なんかその言い方じゃ私が怒りっぽいやつみたいじゃない。
อะไรกันน่ะ อย่างนั้นนี่มันทำให้ฉันดูเหมือนเป็นคนที่โกรธง่ายสิ
でも君が本当は優しい子だって、もちろん今ではちゃんと知ってるよ。
แต่ว่าผมรู้นะว่า ความใจดีที่แบบว่าอยู่เบื้องลึกเข้าไปกับความ แต่ความเซ็กซี่ของคุณน่ะ
僕は君の力になりたいと思っていた。でも実際は君に助けられてばかりだったね。
ที่ผ่านมาผมนึกว่าผมได้ช่วยคุณเอาไว้เยอะแยะ แต่จริงๆแล้วน่ะ คุณต่างหากนะที่ได้ช่วยผมเอาไว้น่ะ
君はちょっときつい態度をしながらも、いつも僕のそばにいて励ましてくれた。
ถึงแม้ว่าคุณจะ
それが何より僕の力になっていて。
ใส่พฤติกรรมเสียๆให้กับผมนี่ แต่ว่าคุณก็อุตส่าห์ให้กำลังใจผมมากให้ทำดีที่สุด นั่นจึงทำให้ผมมีความกล้า
親指姫、
โอยาบิฮิเมะ
これからも僕と一緒にいてほしい。
หลังจากนี้ก็ขออยู่กับผมด้วยเถอะ
僕は君が好きで、君のことが必要なんだ。
ผมรักเธอนะ และผมต้องการเธอตลอดเวลา
ねえ、
นี่
これってもしかして
หรือว่านี่จะเป็น
プロポーズ？
สารภาพรักเหรอ
そのつもり
ใช่แล้วล่ะ
だけど。
こんな
อย่ามา
サプライズするな！
อย่ามาสไปร์ฉันนะเว้ย
びっくりするでしょ！びっくりしすぎて死んじゃったらどうすんのよ！
ตกใจหมดเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าฉันตายจากแบบหัวใจช็อกขึ้นมามันว่าไงเล่า
え？
เอ๊ะ
あ、ごめん。
ขอโทษ นี่เธอโกรธแล้วเนี่ย ฟังดูไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะ
嫌だった？
ไม่ชอบเหรอ
悔しいけど嫌なわけないでしょ。
เอ้ยถึงเกลียดที่ต้องยอมรับ แต่ว่าไม่ได้เกลียดสักหน่อยนะ
じゃあ、プロポーズを受けてくれる？
ถ้างั้นนี่จะรับคำสารภาพรักจากผมไหมล่ะ
あんたね、
ตาย
その前に言うことがあるでしょ。
ก่อนหน้านั้นนี่ต้องทำเรื่องอันนั้นไม่ใช่เหรอ
言うこと？
เรื่องก่อนหน้านั้นเหรอ
え
結婚したいからプロポーズしたんでしょ。だったらどうして結婚したいと思ったの？ほら、ちゃんと言って。
นายน่ะสารภาพรักเพราะว่าอยากจะแต่งงานกับฉันไม่ใช่เหรอ อ้าว เรื่องอยากแต่งงานเขาทำยังกันยังไง อ้าว พูดมาสิ
あ、
อ๋อ
ごめん。
ขอโทษ เธอพูดถูก ผมยังไม่ได้พูดออกไปเลยเนี่ย ผมกังวลเกินไปที่จะพูดออกมา
親指姫、
โอยาบิฮิเมะ
君を愛してるよ。
ผมรักเธอนะ
僕と結婚してくれますか？
ช่วยแต่งงานกับผมได้ไหม
よし、
ยศ
合格。
ผ่าน
結婚してあげるわ、ジャック。
ฉันแต่งงานแน่นอน แจ็ค
そもそも
แต่เดิมทีแล้ว
私だってジャックが大好きなんだから、
ฉันก็รักแจ็คไปแล้วนี่นา
あんた以外に結婚したい相手なんていないし。
แล้วก็คิดแบบว่าเจ้าบ่าวที่ดีกว่านายไม่ได้แล้วด้วย <laughs>
もういきなりプロポーズなんて
อยู่ดีๆก็สารภาพรักกันเลยนี่ตกใจหมดเลย
ほんとびっくりした。あんたといると退屈しないで済むわね。
เอ้ย อยู่กับนายนี่จะวางท่าไม่ได้เลยเนี่ย
ジャック、これからも目いっぱい愛してあげる。
แจ็ค
それで一緒に
หลังจากนี้ฉันจะรักนายไปตลอดเลย
目いっぱい幸せになるわよ。
เพราะงั้นนี่คือนายเองก็รักฉันอย่างทุ่มหัวใจเหมือนกันนะ
うん。僕たちならきっとできるよ。
ถ้าพวกเราสองคนก็ต้องทำได้แน่นอน
愛は喜び、決して見えないけれどいつだ。